อ๋อ เขาอยู่ในรังไข่แล้วนะครับ เออ นะ ไข่หั่นลูก เออ ไข่นั่น ไข่นั่น เดี๋ยวค่อยลงมา เดี๋ยวค่อยลงมา เดี๋ยวค่อยลงมากินนะ เดี๋ยวค่อยลงมากิน เดี๋ยวข้าเหลือไว้ให้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยลงมา <laughs> ฟักไข่ อวบไข่อยู่ อ่ะ อ่ะลูก อ่ะ อ่ะ ลงมา อ่ะ ลองกิน มีไข่ไหมนี่ เดี๋ยวไอ้ชิชิ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว ข้ายังไม่ได้เอาอาหารเองมา นี่ของไก่ ของไก่มัน เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวข้าเตะก่อน อ่ะ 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 ลูก อ่ะ อันนี้ อ่ะ ลูก อ่ะ เลย อ่ะ ลูก อ่ะ เลย เหลือไว้หลังฮะ ไว้วันหลัง กินเลย มาดูมีไข่ไหม ที่อวบนี่ นี่มีไข่ยัง โอ้ อวบอยู่ ยังไม่ได้ไข่ เออ ดีละ อวบก่อน ฝึกอยู่ อ่ะ กินเลย ชิ เดี๋ยวก่อน อ่ะ อะไรลูก กินเลย ไปละ เข้าไปละ เดี๋ยวสาย สายบ่อยไม่ดี เดี๋ยวสิ้นปีไม่มีโบนัส เดี๋ยวสู่เขาไม่ได้มีอาหารกินเลย อ่ะ สายบ่อยไม่ดี สิ้นปีไม่มีโบนัส ชูชี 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 ไป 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 ไปที่สะพานไป ไปที่จุดนัดคอยไป เร็ว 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 ไปที่จุดนัดพบไป จุดนัดพบอยู่ไหนไป ไป เดี๋ยวเอาหินนูนก่อน เอาหินนูนละ <laughs> เอาหินนูนละ ไป ไป ซูชิ ไป ชิ ไป ไปลูกไป มา วิ่งตามหลังมาเร็ว มา มา อยากกินวิ่งตามหลังมา ไก่มันกินหั่นละ ไปเองมา ต่อไปเองมา เร็ว ชิ ชิ ไป วิ่ง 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 Come on, come on, come on. Come on, come on. Come on. Come on. Come on. เร็ว วิ่งเลย วิ่งเลย วิ่งมา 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 มา วิ่งมา มา วิ่งมา มาคอยจุดนี้ คอยจุดนี้ คอยนี้ คอยนี้ เดี๋ยวข้าเอาอาหารมา คอย คอย คอยก่อน คอยแป๊บนึง คอยนะ เดี๋ยวข้าเอาอาหารมา คอยก่อน คอย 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 คอยนี้ แป๊บนึง คอยก่อน คอยก่อน รอ นั่งลง นั่งลง Sit up. Sit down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 . Okay. Sit down. Sit down. Please, please. Please sit down. <laughs> Please, please. รอ รอก่อน รอตรงนี้ รอตรงนั้น นั่งลง Sit down. Sit down. โอเค คอย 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 รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บ รอนั่น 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 อย่ามานะ อย่ามานะ ไอ้เล็กฟาดมึงนะเฮ้ย รอนั่น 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 เดี๋ยวข้าเอามาให้ รอหั่นแหละ รอ รอตรง นั่งคอย